เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยสภาพดีท่านผู้ชมได้เลือกใช้กันครับ คันนี้เป็น Honda City นะครับ City ปี เก้าแปด กับราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง เอามาขี่ใช้งานกันได้สบายครับ กันแดดกันฝน ดีกว่าขี่มอไซค์แน่นอนครับ ราคานี้ถูกกว่ามอไซค์ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เครื่องดีเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ขับทางไกลได้สบาย ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน เจ้าของขับจากศรีราชาชลบุรีมากรุงเทพสบายเลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆนะครับ รีวิวดูกันรอบๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีรถสวยราคาถูกท่านผู้ชมได้เลือกซื้อประจำทุกวัน ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกอย่างครับ กระจกใช้ได้ทุกบาน ยางใหม่ปี ยี่สิบเอ็ด ครับ ภาษีปี หกหก เข็มไมล์เกน้ำมัน เกวัดความร้อนใช้ได้ปกตินะครับ มีติก็คือ แอร์ไม่เย็นนะครับ แอร์ไม่เย็น ตรงนั้นใช้งานได้ปกติเลย เจ้าของแจ้งตำหนิให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขายกันตามสภาพนี้เลยครับ ลองไล่เช็คดูนะครับ Honda City ปี เก้าแปด ครับ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่มีนบุรีครับ ภายในยังสวยนะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้า สวยเดิมสนิท สภาพเอี่ยมเหมือนใหม่ครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ เบาะผ้าสภาพดีครับ ไม่ขาด สีสันก็ยังโอเคครับ ดูโดยรวมแล้วไม่น่าเกลียดครับ อาจจะมีริ้วรอยอะไรบ้างครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ